สวัสดีครับ หลายวันผ่านมานี่ มีลูกค้าโทรมาหลายเจ้านะครับ ถามว่า โรงสี ชั่วโมงละ หนึ่งพัน กิโลเนี่ย กิโลข้าวเปลือกนะครับ ที่จะใช้ว่า เค ดี พันนี่นะครับ มันมีอะไรบ้าง แล้วราคาเป็นอย่างไร ผมก็ถือโอกาสนี้ครับ เล่าให้ฟัง นะครับ มีเครื่องเนี่ย มีเครื่องอุปกรณ์เนี่ยนะครับครบ หนึ่ง นะครับเอาหนึ่งเลยนะ มีลิฟต์ครับลิฟต์ยก ถุงข้าวสารให้โทษที่ถุงข้าวเปลือก เป็นลิฟต์นะครับไม่ได้เป็นบ่อนะครับ ผมไม่ทำบ่อแล้วครับ เพราะบ่อเนี่ยมันเป็น รวบรวมสิ่งสกปรกหลายอย่าง นกหนูแมงสาบ อย่างเนี้ยเราไม่เอาละ เราทำอยู่บนโต๊ะ แล้วเอาข้าวมาเป็นถุงเนี่ย ถุงละสี่ห้าสิบโลนะครับมาใส่รถปิกอัพมันถุงมาวางปุ๊บกดสวิตช์ ลิฟต์ยกขึ้นมาเสมอเปิดปากเท ใน กระบะนั่นแหละครับมันมีเป็นกรวย แล้วลงกระเพาะไปเลย ข้าว คุณสมพงษ์ข้าวคุณสมศรีข้าวสมศักดิ์ จะไม่ปนกัน แล้วก็ถ้าเรา สีข้าวคุณค่าสูงเนี่ยหรือข้าวเกษตรอินทรีย์เนี่ยยิ่งต้องใช้เพราะมันไม่ปนกับใครแล้วครับ แล้วถามว่าเอ้าไม่ปนยังไงล่ะแล้วในกระพงกระเพาะล่ะครับ ตอบให้ครับ ที่กระเพาะทุกต้นเนี่ย ลอยจากพื้นประมาณ เจ็ดเซน สามนิ้วแล้วครับมีลิ้นชัก ดึงลิ้นชักลมเป่า เอี่ยมกิ๊กเปิดเครื่อง ให้ฟรีพอสีเสร็จแล้วก็เปิดฟรี เป่า กระเพาะเอี่ยม ในถังเอี่ยม ที่ลิฟต์เอี่ยมที่กระเพาะไม่มีค้าง แล้วมันอยู่ข้างบน มองเห็น ไม่ใช่อยู่ในบ่อ ผมเคยทำในบ่อครับเจอคำถามคำนี้เลย มาคิดเรื่องลิฟต์ เดี๋ยวเราดูครับลิฟต์ผมยกขึ้นเอง เหมือนโฟกลิฟต์เลยครับ เติมข้าวด้วยลิฟต์ ไปถึงปุ๊บมีตะแกรงทำความสะอาด ขนาดสองคูณสี่ฟุต ออกมาสามช่อง ช่องบน ขยะฟาง ช่องที่สองข้าวเปลือกสะอาด ช่องที่สาม เป็นละออง นะครับ แล้วก่อนที่ หัวถังเนี่ย ที่ hopper น่ะมีลมดูดครับกันฝุ่น จะไม่มีฝุ่นใช่ไหมกวนใจ ครับจากนั้นก็ขึ้นกระเพาะต้น ที่สอง ไปลงเครื่องกระเทาะ เครื่องกระเทาะผมเนี่ยขนาด เก้าคูณหกนิ้วนะครับ ระบบอัตโนมัติ ปิดเอง เปิดเอง สีข้าวเอง ตั้งแรงดัน แล้วข้าวสีทั้งวัน เปอร์เซ็นต์เดียว ถ้าตั้งไว้ เก้าสิบ ก็คือ เก้าสิบ ตลอดเลย ไม่ต้องปรับนะครับ แล้วข้างล่างก็เป็นตู้สีฝัดในตัวนะครับ จะดูดแกลบออกไปหลังบ้าน ไปทันที แล้วก็ข้าวก็ลง ลงกระเพาะ อัตโนมัตินะครับ ลิฟต์อัตโนมัติ ตะแกรงร่อนเอง จากนี้ข้าวเปลือกขึ้นกระเพาะต้นที่สามนะครับ ไปเครื่องตะกระเทาะแล้วนะ ไปไหน ไปตะแกรงโยก ตะแกรงโยกก็มี hopper นะครับ hopper มี level switch อัตโนมัติครับ ถ้าข้าวไม่มา ตะแกรงโยกไม่ทำงาน ข้าวจะหมด ตะแกรงโยกหยุด หยุดก่อนหมดนะครับ แล้วข้าวมาใหม่ สีอีก นี่แหละครับ ตะแกรงโยก ปรับช่องได้ เขาเขากล้องดี ปรับเขากล้องเยอะ ข้าวผสม มันออกสามช่องนะครับ ตะแกรงโยกแบบไม้นั่นออกสองช่องนะครับ นี่ออกสามช่อง เป็นช่องข้าวกล้อง ข้าวผสม แล้วก็ข้าวเปลือก ให้ข้าวกล้องเขามีข้าวข้าวเปลือกผสมแล้วครับ ไอ้ที่ข้าวเปลือกก็มีข้าวกล้องไปบ้างเล็กน้อยๆ ช่องผสมกลับไปยูเทิร์นใหม่ มาคัดใหม่ ช่องข้าวเปลือกกลับไปเครื่องกระเทาะ ไปกระเทาะใหม่ เราตั้งเครื่องไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอได้ข้าวกล้องแล้วไปไหนครับ ไปขึ้นเครื่อง destoner คัดกรวดครับ เครื่องคัดกรวดเนี่ยจะวิ่ง พอข้าวมาปุ๊บก็ร่อน เก็บกรวดขึ้นนะครับ เครื่องคัดกรวดเนี่ยสำคัญครับ ถ้าไม่มีเครื่องคัดกรวดแล้ว เราไม่สามารถจะแพ็คสูญญากาศหรือแพ็คเป็นถุง สองกิโล ห้ากิโลแบบชุมชนไปขายได้นะครับ ไปส่งเป็นเบ้าเขาก็ไม่เอา เพราะไม่ได้คัดกรวด ต้องคัดกรวดครับ นี่หัวใจนะครับ จากคัดกรวดเสร็จแล้ว ก็ไปหินขัดขาว มีสองรุ่นครับ ถ้าเป็น หนึ่งพัน จะใช้หินโคลน สิบสี่พอกสิบหก เจ๊กหนอ หนึ่งสอง ถ้าพรีเมียม หลายท่านสีข้าวพรีเมียม ก็วางเลย เจ๊กหนอซาครับ แล้วสามลูกเนี่ย ข้างหลังเนี่ย ใช้ท่อรำเนี่ย เป็นกาวไนท์นะครับ แล้วไปขึ้นบอลลูน และพัดลมขนาดห้าแรงม้าครับ ติดอยู่ข้างบน ข้างล่างเป็น airlock นะครับ คายลำลงในเบ้า ไม่มีฝุ่น ไม่มีลำ ไม่มีฝุ่นกระจาย แล้วท่อแกบเมื่อกี้เรายิงออกที่หินยานะครับมีพัดลมตัวหนึ่งเป่าแกบออกไปหลังโรงสีเลย ตัวลำเก็บเอี่ยมกริบ นิ่มนวล ไม่มีแล้วลำสามลูกผสมกัน จากหินขัดขาวหนึ่งสองสาม นะครับปรับด้วยพวงมาลัยเดินยาง นะครับใช้มอเตอร์ มีแอมบอก มีแอมบอกนะครับว่า ขาวเท่าไหร่ใช้แอมเท่าไหร่ นะครับ แล้วมอเตอร์ทุกตัวนี่ถ้า overload ปุ๊บเสียงออดจะดังเลยจะบอกเลยว่า เบอร์เจ็ด กระเพาะต้นไหนหินตัวไหนมีปัญหา จะบอกให้ เราก็ปิดเครื่องแล้วก็ไปปรับไปแก้ไข จากหนึ่ง สอง สามเสร็จแล้วก็ ไปขึ้นตะแกรงเหลี่ยม ตะแกรงเหลี่ยมคัดข้าวสารนะครับ ก็ออกสามทางชั้นบนเป็นข้าวต้นข้าวห้าละครับ ชั้นสองเป็นข้าวรวม มีข้าวต้นกับข้าวท่อนข้าวทำส่วน นะครับ ข้าวทำทำส่วนข้าวต้นชั้นสองแล้วครับแล้วก็ข้าวท่อน แล้วข้าวชั้นล่างเป็นข้าวปลาย คราวนี้อยู่ที่เรานะครับ ข้าวปลายเราจะให้มันอยู่ระดับไหน ถ้าข้าวปลาย บางท่านก็ต้องการข้าวปลายเม็ดเล็กมากๆบางท่านก็ต้องการข้าวปลายให้โตหน่อย อันนี้อยู่ที่ ความต้องการนะครับมันปรับรูตะแกรงได้ นะครับบางท่านบอกว่า ต้องการโตกว่านี้หน่อยแล้วก็ปรับให้ต้องการเล็กกว่าหน่อยแล้วก็ปรับให้ แล้วก็ชั้นกลางเนี่ยไปได้ครับ ก็ไปขึ้นตะแกรงกลมครับ ตะแกรงผมผมผมเนี่ยเป็นลูกขนาดสี่สิบเซนยาว เมตรยี่สิบนะครับ หลายท่านบอกเฮ้ยทำไมเล็กเนี่ย ครับ เพราะว่า จากข้าวเปลือก หนึ่งพัน กิโลนะครับ มันจะเป็นแกลบไปสองร้อยสามสิบกิโล เป็นลำไปแปด หกสิบโล นะครับเป็นข้าวปลายข้าวท่อน ข้าวต้นเนี่ยครับ มีอยู่แค่ สี่ร้อยกว่าโลห้าร้อยกิโล นะครับ ก็ไปใส่เครื่องนี้คัดได้สบาย นะครับ พอเราออกข้าวต้นต้นชั้นหนึ่งนี้ไปแล้วสามร้อยหรือร้อยกิโลสบายมากครับ พอครับ ไม่ต้องห่วง อาจจะแกงกลมลูกใหญ่ๆนั้นเหมาะสำหรับโรงใหญ่ๆครับ ก็คัดออกมาได้สี่ชนิดข้าวต้นละห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวท่อน หรือสามส่วนข้าวท่อนนะแล้วก็ข้าวปลาย แล้วก็ หนึ่ง ข้าวปลายเล็ก นะครับ เนี่ยได้สี่ชนิด มีถุงรองสี่ชนิด ครับนี่คือ กระบวนการ ทั้งหมดใช้กระเพาะประมาณเก้าต้น นะครับแล้วตู้ไฟเนี่ยเป็นแบบมาตรฐาน มีปุ่มมี อ่าเขาเรียก ตัวโชว์เลยจิมมิคหรืออะไรนะสักอย่างหนึ่งโชว์ว่า ตัวไหนตัวไหนยังไง ครับ ลองดูรายละเอียดแล้วสวยมาก แล้วก็ใช้ได้จริง ซื้อผมวันนี้สั่งวันนี้ อีกสองเดือนมารับ มาทดสอบการสีก่อน สีแล้วจะติตรงไหนชมตรงไหน ต้องการปรับอะไรบอก พอ บอกเราก็แก้ แล้วก็ถอด พ่นสี แล้วก็แพ็คส่ง ไปประกอบที่หน้างาน สองสัปดาห์ เสร็จ ไม่ต้องตีเข็มครับ ขอพื้น อย่างต่ำสิบห้าเซน ถ้ายี่สิบยิ่งดีเฉพาะตีวาง โรงสีนะครับ ไม่ต้องขุดหลุมครับ ตู้ไฟนี่คุณมีไฟสามสายมาจากการไฟฟ้า แล้วลากสายมาเข้าตู้ control ผมนี่ กดปุ่มสีข้าวได้เลย ครับก็ทำขายมาหลายโรงแล้วครับ ส่งต่างประเทศยังทำมาแล้วครับ นะครับ มาดูสิครับ แล้วคุณจะรัก หลายท่านบอกว่ามันน้อยไปหรือเปล่าวิสูตร มันนิดเดียวนะพันโล ครับเครื่องผมนี่สีได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เราคุยกัน สิบสองชั่วโมงแล้วกัน สิบสองตันเนี่ยครับ ขนาด สิบสองตัน จะได้เข้ากล้องนะครับ เจ็ด แปดพันกว่ากิโลนะครับ ถ้าทำถุงหนึ่งกิโลเนี่ยแปดพันถุงนะครับ ไม่ใช่แปดร้อยถุงนะครับ นะนี่เขากองถ้าข้าวสารเนี่ยเฉพาะข้าวต้นเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าถุง ที่เคยเป็นเป็นท่อนปลายลำ อย่างนี้นะครับตามเรโชของมัน ถ้าบอกว่าสีเยอะสีไปเลย สองกะสามกะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือยี่สิบชั่วโมงก็ได้ รถสิบล้อคันหนึ่งเนี่ยสีสิบห้าชั่วโมงให้ยี่สิบชั่วโมงอ่ะก็วันเดียวก็จบ มันอยู่ที่การขายครับการตลาดการบรรจุ นั่นแหละครับ เราสียี่สิบสี่ชั่วโมงได้ รุ่งเช้าก็ไปบรรจุก็หา พนักงานบรรจุแบบ รายวันมาได้เช้ามาแพ็คบรรจุเสร็จเย็นกลับ นะครับ เครื่องบรรจุกิโลออโต้ดิจิตอล จากเย็บ อันนั้นเราก็ มาคุยกัน จะให้จัดให้หรือจะให้ไปซื้อทีหลังก็ว่าไป ครับถ้า ท่านที่มีข้าวเกษตรอินทรีย์หรือข้าวคุณค่าสูง ข้าวไรเบอรี่ข้าวสังหยดข้าวหอมมะลินิลหอมมะลิแดงกขสี่สาม ข้าวประจำจังหวัดข้าวญี่ปุ่น นี่แหละครับข้าวญี่ปุ่นเนี่ยพระเอกนะครับใช้หินโคลนสีนะครับสวยมากไม่ต้องขัดมันนะครับเพราะข้าวคุณค่าสูงพวกเนี้ยเขาไม่อยากให้ขัดมันด้วย เพราะว่า มัน ทานอร่อยแล้วก็หุงแล้ว ไม่ค่อยบูดเพราะว่าข้าวเนี่ย มัน ไม่ได้ถูก เคลือบด้วยน้ำ เราไม่ขัดมัน เขานิยมไม่ขัดมันหลายท่านบอกจะติดขัดมันบอกไม่ต้อง เราขายคุณภาพ นะแล้วราคาก็แพงด้วย นะครับ ก็ถ้าเป็น ที่นักขายการตลาด ที่ขายทางอินเทอร์เน็ต ขายข้าวพวกนี้ข้าวคุณภาพสูงเนี่ย น่าสนใจนะครับ มาคุยกับเรา มาคุยกับเราครับ เรามี คำปรึกษาดีๆสำหรับท่าน นะครับไม่ต้องลงทุนเยอะ แล้วก็เราก็สีได้หลายชนิดวันนี้สีพันนี้พรุ่งนี้สีพันหนึ่งก็ได้ ไม่ต้อง เครียด นะครับมีเกวียนเดียวก็สีได้ มีห้าเกวียนก็สีได้ นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ สวัสดีครับ
In the spring of forty-seven, so the story it is told.